คิดลำพันสายไหมน้องสาวบ้านป่า10 คนเบาสาวคนสา ตั้งแต่เข้าข้างนั้นไปเห็นน้องผู้ของงาม แม่นว่าไผสิห้ามก็ตามสร้างบ่มีสนเอา10 คนบ่มีผิดซ้ำเมียกันเฮามัง แนวใจหวังจังสิตกลงได้เดินทางไปรับเอาอุ่น ภายในใจ มันว่าวุ่นกามกาไม่ห้ามบ่ได้ สมใจแท้ แม่แน่นอน บ่ยอมแล้ว
คุณนายดารารวยมั่งคั่งคนเอิญว่าเศรษฐี
แม่นล่ะค่ะ
ผัวฉันตาลาติดแต่ก็มีสิทธิ์ล้น
โอ้ผัวขาดก็ไม่
สนุกกินสนุกใส่ บ่ขาดของแนวใดมีแต่ใส่กับใจ ส่วนว่าทั้งลูกชาย อยากได้เมียใหม่เพิ่ม แนวเจ้าสู้ได้พอ
คนรูปรอเนี่ยเจ้าสู้ที่เพิ่นว่า
โอ้ยมันจะสู้บนนั้นล่ะ
เป็นบ่เบิดดอก
อันเลี้ยงเจ้าสู้นี่ฉันเสื้ออยู่ดอกค่ะคุณนายค่ะ
เสื้ออยู่บ่แท้
เสื้อค่ะให้บาทให้เมืองมัน ค่ะ ว่าคุณนายดาราได้ผัวเจ้าสู้เจ้าสู้ค่ะ
โอ้ยผมมาสร้างปากที่หาเนี่ยเดี๋ยว
ก็หญิงแม่ ตั้งแต่เข้าฟังนั้นเขาเป็นทีมบานกับปี นี่กำลังพวกเบ็ดในบ่อนฝันเฮาไว้ท่านบ่มีคนไหนเอาสายไหมลูกสาวมันหรือไม่เริ่มคักแล้วมารดาเจ้าจะมาจาก คุณหญิงแม่ ลูกเด็กว่าคุณหญิงแม่เนี่ยลืมอย่างอย่างนึงนะครับ
เรื่องอย่างนอกบาท
เรื่องอยากทำเม
ลูกเด็กนี่สิให้คุณหญิงแม่ไปสู่ขอน้องสายไหมถ้ากำลังตัวนั่งกับพ่อพ่อเป็นคุณหญิงแม่จะว่าได้ไหนครับ
อยู่นี่นะพี่ ฟาดฟาดฟาด เมียก็ยืนทนโทษสั่งหันจ่าว่าเป็นพาน คิดว่าหลักก่อนสิเว่าคือทั้งเจ้าอยู่นี่นะสิเอาอีไหนหน้าใดมาอีกล่ะ เราเห็นไม่กล้าที่อยู่นี่แหละพี่เดชพี่เดชจะเลยสั่ง
หยุดนะเนี่ยนักเรียนนี่กะเธอเป็นใครสลายกล้ามาบอกจากกูไม่ใหญ่แต่ละฮะ
ก็เมียพี่เดชเด็กฮะ เมีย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 
เมียวะที เมียที่เขาบ่ได้จับเมียที่เขาบ่ได้ช่วยมันจะมีความหมายอย่างวะ
อ้าวกันว่าบ่มักบ่ชอบคือเป็นโรคเพศก็ยุสนะ
เฝ้าเลี้ยงร่วมเพศเฝ้าเลี้ยงสีมันเอาได้ยุติพี่
โอ้ยบ่ไปฮอดพ้น
และที่สำคัญนะ ห้องอีมาใช้ข้าบานดูมันก็บุญหัวเลยเว้ย
คุณหญิงขา เสียนาอาจจะมาชอบผู้หญิงที่เสียงดังโวกเวกโวยวายนะคะ
อาจจะใช่
เบิ่งบุษบา เสียขา เอาบุษบาบ่คะเสียเอาบุษบาแทนกันเลยนะคะเสีย
ถอยออกมาคุณ ผมอยากคุณผีเงินดอกไม้เหมือนกันเฉยๆ จ่ายเงินไปเรื่อยๆเข้าไป
เอาละเอาละพี่ เคมิกา ตามที่แม่ฟังลูกเดชว่านี่นะ แม่ก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหนเลย
ค่ะคุณนายค่ะไม่ถูกเลยค่ะ
เคมิกาน่ะลืมคำบอกตัวเองว่า
มันก็ดี
เดี๋ยวนี้เขาก็จะไป
เอา
มาพร้อมกับพี่สาวที่คุณนาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับเสีย มาบส่งข่าวส่งข่าวเป็นจะไหนมือนี้พี่จะเดินทางมาหอดกองถนนนี่แหละครับ
ที่ว่าลูกเดชของฉัน ใจร้อน อยากได้รู้สายใหม่นะไปเป็นลูกเป็นเมียเต็มที่
จังสันบอกครับคุณนาย
เดือนหนักก็เลยต้องรีบพาลูกเดชมาสู่ขอหนูสายไหม และที่สำคัญสำคัญ
สำคัญแบบไหนครับคุณนาย
จะรับตัวหนูสายไหมกลับพร้อมกันในวันนี้ พ่อกำนันน่ะจะมีปัญหาอะไรหรอคะ
คุณนายสิฮับตัวสายไหมกลับมือนี้เลยบอกครับ
เข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้ย ผมว่ามันสิว่าให้เป็นอะไรบอกครับคุณนาย
ที่นี่นะครับพ่อ
โอ้ยตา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 ยพ่อ
กลับหลงไป
จริงๆแล้วนะคะ เราจะต้องเจรจากันเรื่องหนี้สินของเราก่อนดีบอก ดอกมันกระทุ่มต้นต้นความดอกไปหลายเยอะเลย
เรื่องหนี้สิน
ตั้งใจมากอีกอย่างน้อยใจอีกอย่างโอ้ยอย่าลุกขนาดเลย
ไปบอกไปใจกันเลย
โอ้ยพ่อ ที่พ่อไอ้จริงๆมันต้องอย่างนี้ คุณนายเสนอก่อนเสนอที่ดีเนี่ย
มันมีอะไรลูก
เอาพ่อ ให้ลูกไหนนี่คุณนาย นี่ เปิ้ลสวัสดิ์นะ อีใหม่ก็แบบคุณครับมันก็จะแยกจากกันได้กับพ่อ
ป้า พอคือเรื่องที่คนนี้เป็นยังไงล่ะลูก มันได้คูณสองเลยตอนนี้
เอาตามเนี่ย
คุณนายครับ ผมมีปัญหาอะไรกับคุณนายคุณนายต้องเสีย รับตัวลูกสายไหมนี่กลับกรุงเทพได้มือนี้แล้ว
ยังไม่อยากจะเสียลูกไปอีก
โอ้ยเฮ้ยหัวไม่
เรียบร้อยดีบอกคะ
เรียบร้อยดีครับคุณนายคุณนายพาลูกสายไหมกลับกรุงเทพได้ตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วเสีย
พร้อมแล้วครับ
มาลูกนะ เอาเรียบร้อย
ใช่ไหม ผู้ใดยังเจ้า เพียงนี้กะ เจ้าเอ๊ะใส่บ่
อยู่ดีๆนะพี่ ออกมาว่าหาหน้าหาหลังเลยพระเสด็จอย่างมันอยู่น่ะไม่ต้องบ้านนั่นน่ะอาจะไปเก่งเก่งเฮ้ย NaOi
ผู้ใดยังเจ้า บอกใจมาเบิ่งดู
เสีย ตอนนี้เมียของสายไหมได้เสียแล้ว ไม่อยากกลับบ้านเสียไม่อยากกลับบ้านไปเห็นบุญหาแม่ เสียผ้าไหมกลับไปบ่
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้าเดี๋ยวไอ้จะพาไปเองเนาะ
อยู่ดีๆนะพี่เดช
หุบปากไปเลยนะ เธอนี่มันมีความเห็นอกเห็นใจผู้หญิงคนนั้นเลย คุณหญิงแม่ครับดูแลทั้งบ้านครับเดี๋ยวผมจะพาสายไหมไปเองครับ
ลูกเดียบ่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ พ่อสายไหมกลับบ้านรีบไปรีบกลับ
คุณหญิงค่ะและแล้วสายไหมไม่ได้ออกจากบ้านอีฉันจะพาไปฉลองนะคะ
รีบไปกันเลยเทนนี่
บอกว่าอยากบอกหมอลำให้น้องฟังแล้วหมอลำแบบไหนผมเองก็ยังไม่เข้าใจผมเองก็ยังไม่เข้าใจก็ลำแบบไหนไม่รู้เลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่แบบร้องเล่นรอก็เลยแต่แบบร้องเล่นรอแท่งตกแท่งนอก็โยกมันแน่นอหรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore น้องแน่นอเท่านั้นแหละฟังแล้วเปิดเพลินกับคุณอารมณ์ ที่ผ่านละพ่อมาอย่างนี้ที่ผ่านละพ่อมาอย่างนี้ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอน้องนางก็งามละออน้องนางก็งามละออทำไมกันน้องมาขอมาลำแล้วผมจะทำยังไงกันก็จังว่าพ่อสำนีนอสำนีละพ่อไว้สากอนแล้วมาเป็นละไม่สิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองหากทางออกมาบ่แท้ก็ได้อย่าพอมาหลับก็ผมกำก็จงทำให้โปรดได้เข้าใจขาร้องบางขาร้องบาง ไว้วันหน้ามาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อนลำสนองหู ผมจะเป็นนักร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยโอ้ หลับกระจังว่าพ่อสำนีนอสำนีละพ่อไว้สากอนลำมาเป็นละมันสีเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอนหากทางออกมาบ่แท้กันได้อย่าพอมาหลับพ่อผมกำก็จงเอาไว้โปรดได้เข้าใจขาร้องบาง ขาร้องบาง
เป็นยังจะมาขอหมอลำโยหมอลำละคลำจังใดคนฟังกับฟังบ่เข้าใจ แล้วก็จะลำได้บ่ที่เนี่ย
วันนี้
ที่พอเพลงปอบก็มีเอาเพลงหลักเพลงแรกก็มี จังซี่เป็นยังบ่ขอหน้าตาเขางามละออเป็นยังจะขอหมอลำกันด้วยอ่ะไอไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไว้วันหน้า มาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อนลำสนองหู ผมจะเป็นนักร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ ที่เธอสบาย อยากไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับฉัน ก็มีความสุขเป็นช่วงท้าย อายอมสิ่งทั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่ สิ่งดีๆที่เคยมีกับฉันมา แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกที่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา ที่เธอทำก็เก็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทน
คนต่อไปของกระโสด ให้หนุ่มลงไม้ไผ่รักมา โย่
วันนี้เดินทางไปสกลนครครับ
เร็วเร็วพี่รีบ ก็สวัสดีค่ะมา เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบ มาตะเวนหมด
วันนี้แม่เยอะนะครับถ่ายรูป แม่ส่งของขวัญได้นะครับ ตอนนี้อยู่ งานงิ้วหนองสองห้องขอนแก่นครับคืนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับอำเภอวานรนิวาสครับ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะครับแม่ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
ไม่แปรเปล่าแม่ไม่แปรโอ้ ได้ตัว ไม่ถ่ายหรอกถ่ายหรอก จะพึ่งไหนคือ
ลูกกับทายพ่อกับทายพี่น้อง แม่ขอหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับเป็นกำลังใจในการไลฟ์นะครับ
ไม่เห็น ทำไมผอมจนจำไม่ได้เลยเนี่ย
พ่อ
โอ้ไปเห็นอย่างมากลดน้ำหนักยัง
หนูบ่ได้เฮ็ดอีหยังพ่อบอกให้ลดน้ำหนักหนูก็ได้ลด
เออ
พ่อบอกให้หนูลดตั้งแต่สอบแล้ว หนูก็ได้ลด
เออจะสุขภาพจะได้แข็งแรง
ครับขอบคุณครับ
กลับเลยค่ะทำงาน
พ่อเป็นตากล้องให้พ่อ
ทางไหนเนาะ
เห็นมาหลายคนนะ